สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายงานข่าวสารและกิจกรรม ภายในศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ สำหรับวันนี้ดิฉันขอนำเสนอ ข่าวสารและกิจกรรม ประจำสัปดาห์ที่ สอง ของเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดิฉันนางสาวสายลุงลักกิจเจ้าหน้าที่ธุรการ เรามารับชมข่าวสารและกิจกรรมกันเลยค่ะ กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันศุกร์ที่ สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้า นาฬิกา นางโสภาเกียรตินิรชา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีสมศักดิ์พรหมดำ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ มีนายธานินทร์ พุ่มอรุณ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน นางเลไลทับรังสี ผู้อำนวยการศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ นายพัฒนาชาติชุมทอง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรปราการ นายเลิศฤทธิ์ วรรณภูติ แรงงานจังหวัดสมุทรปราการ นักพัฒนาการเด็กเล็ก แขกผู้มีเกียรติผู้ปกครอง ครูพี่เลี้ยงและเด็กปฐมวัย ร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จัดขึ้นเพื่อให้เด็กปฐมวัยได้เห็นถึงความสำคัญ ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของตน สนุกสนานเพลิดเพลินกับกิจกรรมการแสดง ซุ้มอาหาร ซุ้มขนมภายในงาน ที่ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน บริษัท ห้างร้าน และผู้ปกครองในการดำเนินกิจกรรม เด็กๆได้รับถุงขนมของขวัญทุกคน โดยกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นณลานกิจกรรมศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ ข่าวประชาสัมพันธ์ การรับสมัครเด็กปฐมวัย ศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ เปิดให้บุคคลทั่วไปที่สนใจและมีบุตรหลาน อายุระหว่าง สอง ปีครึ่งถึง หก ปี พาบุตรหลานมาสมัครเข้ารับการเลี้ยงดู สามารถติดต่อขอรับใบสมัครได้ที่ห้องธุรการ ศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ ในวันและเวลาทำการของทางราชการ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ สอง แปด สาม เจ็ด สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไป กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน